เธอถูกส่งมาเพื่อหลอกเขา เพื่อแกล้งรัก เพื่อทำภารกิจให้สำเร็จ แต่ไม่มีใครบอกเธอว่า หัวใจของคนอันตราย เมื่อหลงรักจริง จะน่ากลัวแค่ไหน จากคำโกหกเพียงไม่กี่คำ กลายเป็นความรักที่ควบคุมไม่ได้ เมื่อเขาเริ่มรู้สึก เมื่อเขาเริ่มสงสัย และเมื่อเธอเริ่มหนีไม่พ้น คืนนี้ ความลับกำลังจะถูกเปิดเผย และคำถามเดียวคือ เธอจะหนีรอด หรือจะกลายเป็นของเขาตลอดไปแสงไฟสีอำพันในห้องโถงส่องสะท้อนพื้นหินอ่อนจนดูเย็นเยียบ อากาศรอบตัวเธออึดอัดราวกับมีมือที่มองไม่เห็นบีบรัดลมหายใจ เสียงรองเท้าหนังของเขาดังก้องเข้ามาใกล้ช้าๆ หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบกลบเสียงทุกอย่าง ภารกิจของเธอเรียบง่าย แกล้งรัก แกล้งอ่อนหวาน แกล้งยอมตกเป็นของเขา แต่สายตาของชายตรงหน้าไม่ใช่สายตาของคนที่ถูกหลอก มันลึก หนัก และเต็มไปด้วยความครอบครอง เธอรับรู้ถึงกลิ่นน้ำหอมเข้มข้นที่ลอยปะทะจมูก มันทำให้ความทรงจำเลวร้ายในอดีตไหลกลับมาอย่างไม่ตั้งใจ มือของเขาเอื้อมมาแตะข้อมือเธอเบาๆ สัมผัสนั้นเย็นและมั่นคงเกินกว่าที่เธอคาดไว้ เธอฝืนยิ้ม รอยยิ้มที่ฝึกซ้อมมานับครั้งไม่ถ้วน แต่ดวงตาของเขากลับหรี่ลงราวกับมองทะลุหน้ากากทุกชั้น เสียงประตูปิดลงด้านหลัง เสียงนั้นดังเกินไป ดังจนเธอสะดุ้ง ตอนนี้ไม่มีทางถอย เขาขยับเข้ามาใกล้จนเธอรับรู้ถึงลมหายใจของเขาที่กระทบผิวหน้า เขากระซิบชื่อเธอด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา น้ำเสียงที่ทำให้ขนลุกไปทั้งแผ่นหลัง เธอเริ่มรู้สึกว่าบทบาทที่เล่นอยู่กำลังกลืนกินตัวตนจริงของเธอ ทุกคำหวานที่เธอเคยพูด ทุกการสัมผัสที่เธอเคยเสแสร้งกำลังกลายเป็นโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น สายตาของเขาเปลี่ยนไป มันไม่ใช่ความหลงไหลธรรมดา มันคือความคลั่ง เขายกมือขึ้นลูบแก้มเธอช้าๆ ปลายนิ้วนั้นหนักอึ้งราวกับตอกย้ำว่าเธอเป็นของเขาแล้ว เธอกลืนน้ำลาย ลำคอแห้งผาก ความลับที่เธอซ่อนไว้เริ่มกรีดร้องอยู่ในอก ถ้าเขารู้ความจริง ถ้าเขารู้ว่าเธอไม่เคยรัก ถ้าเขารู้ว่าทุกอย่างคือคำโกหก มือของเขาหยุดนิ่ง สายตาคมกริบจ้องลึกเข้ามา รอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน รอยยิ้มที่ทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ เขาพูดประโยคหนึ่งด้วยน้ำเสียงเรียบสนิท ประโยคนั้นทำให้โลกทั้งใบของเธอสั่นไหว ลมหายใจของเธอสะดุด หัวใจเหมือนหยุดเต้น เพราะในวินาทีนั้น เธอเริ่มไม่แน่ใจว่า เขารักเธอ หรือเขารู้ทุกอย่างแล้วสายตาของเขายังคงจับจ้องไม่กระพริบ ความเงียบแผ่ขยายราวกับเงาดำที่คืบคลาน เธอได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองดังอยู่ในหู แรงสั่นสะเทือนเล็กน้อยแล่นผ่านปลายนิ้วมือ เขาขยับเข้ามาใกล้อีกก้าว พื้นหินอ่อนเย็นเฉียบใต้ฝ่าเท้าของเธอ อากาศรอบตัวหนักอึ้งจนหายใจได้ยาก เขายกมือขึ้นแตะที่คางของเธอ บังคับให้เธอเงยหน้าขึ้นสบตา แววตาคู่นั้นนิ่งเกินไป นิ่งเหมือนคนที่ตัดสินใจบางอย่างไปแล้ว เสียงของเขาดังขึ้นช้าๆ นุ่มลึก และแน่นอน มันทำให้กระดูกสันหลังของเธอเย็นวาบ เธอรับรู้ถึงแรงกดที่ปลายนิ้วของเขา ไม่เจ็บ แต่ไม่อาจขัดขืน กลิ่นอากาศในห้องเหมือนเปลี่ยนไป อุ่น อึดอัด และคุกคาม เธอพยายามยิ้มอีกครั้ง แต่ริมฝีปากกลับสั่นเล็กน้อย เขาสังเกตเห็น สายตาของเขาเปลี่ยนเป็นพอใจอย่างน่ากลัว มืออีกข้างของเขาเลื่อนมาปิดประตูล็อกดังแกรก เสียงนั้นก้องในหัวเธอไม่หยุด ตอนนี้เธอรู้สึกถึงความโดดเดี่ยวอย่างแท้จริง ไม่มีเสียงจากโลกภายนอก ไม่มีทางหนี เขาเอียงศีรษะเล็กน้อย เหมือนกำลังมองของมีค่าที่ใกล้แตกสลาย เธอได้กลิ่นลมหายใจของเขาใกล้เกินไป ใกล้จนหัวใจเธอเต้นผิดจังหวะ เขากระซิบอีกครั้ง คราวนี้ชิดริมใบหู เสียงนั้นเบา แต่ชัดเจน คำพูดของเขาทำให้เลือดในกายเธอหยุดไหลชั่วขณะ มือของเขาเลื่อนไปจับข้อมือทั้งสองข้างของเธอ กดลงกับโต๊ะไม้ด้านหลัง ผิวไม้แข็งและเย็นเสียดผิวหลัง เธอรู้สึกถึงแรงสั่นของโต๊ะ ไม่รู้ว่าเกิดจากมือเขา หรือหัวใจของเธอเอง ลมหายใจของเธอถี่ขึ้นโดยไม่รู้ตัว อกกระเพื่อมแรง เขามองอย่างไม่ละสายตา เหมือนกำลังดื่มด่ำกับทุกปฏิกิริยาของเธอ ความจริงที่เธอเก็บซ่อนไว้ มันใกล้จะหลุดออกจากริมฝีปาก แต่ความกลัวบีบคอแน่น เธอได้ยินเสียงฝนเริ่มตกด้านนอก เม็ดฝนกระทบกระจกเป็นจังหวะ เหมือนนาฬิกานับถอยหลัง เขาโน้มตัวลงมาใกล้กว่าเดิม เงาของเขาทาบทับร่างเธอจนมิด แสงไฟอำพันส่องผ่านเส้นผมของเขา ทำให้ใบหน้านั้นดูอ่อนโยนอย่างหลอกลวง นิ้วมือของเขาเลื่อนขึ้นมาสัมผัสต้นคอ ความเย็นจากปลายนิ้วทำให้เธอสะดุ้ง เขารับรู้ถึงปฏิกิริยานั้นทันที ริมฝีปากของเขาโค้งขึ้นเล็กน้อย ไม่ใช่รอยยิ้ม แต่มันคือสัญญาณของการครอบงำ เธอเริ่มตระหนักว่า ภารกิจนี้ไม่ได้แค่แกล้งรัก แต่มันกำลังพาเธอเดินเข้าสู่พื้นที่ที่อันตรายเกินคาด พื้นที่ที่หัวใจ และชีวิต อาจไม่ใช่ของเธออีกต่อไป เขายังคงยืนใกล้เกินไป ใกล้จนเธอรับรู้ถึงความร้อนจากร่างกายของเขา ความร้อนที่ไม่ควรทำให้รู้สึกปลอดภัย ฝ่ามือของเขากดแน่นขึ้นเล็กน้อย แรงนั้นไม่รุนแรง แต่หนักแน่น มันบอกชัดว่าเขาควบคุมสถานการณ์ทั้งหมด เธอพยายามหายใจช้าๆ แต่ปอดกลับรับอากาศได้ไม่เต็มที่ เสียงฝนด้านนอกดังขึ้น เหมือนโลกภายนอกกำลังถูกตัดขาด เขาขยับนิ้วโป้งถูข้อมือเธอช้าๆ การกระทำที่ดูอ่อนโยน แต่แฝงด้วยบางอย่างที่ทำให้ใจสั่น สายตาของเขาเลื่อนมองใบหน้าเธอทุกซอกมุม เหมือนกำลังอ่านความคิด เธอรู้สึกเหมือนถูกเปลื้องเปล่าทั้งที่ยังสวมเสื้อผ้า ความลับทุกอย่างในใจเริ่มหนักขึ้น หนักจนแทบกดทับหัวใจให้จมลง เขาโน้มใบหน้าเข้ามาใกล้อีกนิด ลมหายใจของเขาสัมผัสแก้มเธอ มันทำให้ผิวหนังร้อนวาบ เธอเม้มริมฝีปากแน่น พยายามกลืนความตื่นตระหนกกลับลงไป เขาหยุดชะงัก เหมือนกำลังฟังอะไรบางอย่างที่เธอไม่ได้ยิน แววตาของเขาเปลี่ยนเป็นนิ่งสงบผิดปกติ สงบเกินไป เขาคลายมือจากข้อมือเธอช้าๆ การปล่อยนั้นไม่ได้ทำให้เธอโล่งใจ กลับยิ่งทำให้รู้สึกไม่มั่นคง มือของเขาเลื่อนไปวางบนขอบโต๊ะ กักขังเธอไว้ระหว่างร่างกายของเขา เธอไม่มีที่ให้ถอย พื้นไม้เย็นใต้หลังของเธอ ความรู้สึกเย็นนั้นซึมเข้าไปถึงกระดูก เขาเอ่ยชื่อเธออีกครั้ง ช้า ชัด และต่ำ น้ำเสียงนั้นเหมือนพันธนาการ เธอรู้สึกถึงแรงสั่นเล็กน้อยในอก ไม่รู้ว่าเป็นความกลัว หรือความสับสน เธอเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง ตั้งแต่เมื่อไรที่การแกล้งรัก กลายเป็นเรื่องที่เธอแยกไม่ออกจากความจริง ดวงตาของเขาจับจ้อง ลึก นิ่ง และไม่ยอมปล่อย เหมือนเขารอให้เธอพูดอะไรบางอย่าง คำสารภาพ หรือคำโกหก เธออ้าปากเล็กน้อย แต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา ลำคอแน่นจนเจ็บ เขาสังเกตเห็นความลังเลนั้น ริมฝีปากของเขาขยับ เหมือนกำลังจะพูด แต่กลับเงียบ ความเงียบนั้นกดดันยิ่งกว่าคำขู่ใดๆ เขาเอียงศีรษะเล็กน้อย ดวงตาเปล่งประกายแปลกประหลาด คล้ายคนที่กำลังสนุกกับเกมที่รู้ผลลัพธ์อยู่แล้ว มือของเขายกขึ้น นิ้วแตะที่หัวใจของเธอ ผ่านผ้าบางๆ เธอสะดุ้ง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ เขารับรู้ และยิ้ม รอยยิ้มที่ไม่ควรเกิดขึ้นในสถานการณ์นี้ เสียงฝนด้านนอกหนักขึ้น ฟ้าร้องดังว่ามาไกลๆ แสงไฟในห้องสั่นไหวเล็กน้อย เธอรู้สึกเหมือนทุกอย่างรอบตัวกำลังเปลี่ยน เหมือนเส้นแบ่งระหว่างความจริงกับบทบาทกำลังเลือนหาย นิ้วของเขายังคงอยู่ตรงนั้น กดเบาๆ ราวกับเตือนว่าเขารู้ รู้ว่าหัวใจเธอกำลังทรยศต่อเหตุผล เธอหลับตาเพียงเสี้ยววินาที ภาพอดีตผุดขึ้นมาอย่างรวดเร็ว คำสั่ง ภารกิจ และคำเตือน อย่าหลงรักเขา แต่เมื่อเธอลืมตาขึ้น สิ่งเดียวที่เห็น คือดวงตาของชายที่กำลังหลงรักเธอ หรืออาจจะหลงไหลจนเกินควบคุม และในความเงียบที่หนักอึ้งนั้น เธอเริ่มรู้สึกได้อย่างชัดเจน ว่าทางเดินข้างหน้า ไม่มีทางถอยกลับเหมือนเดิมอีกแล้ว ความเงียบยังคงกดทับทุกอย่าง แม้แต่เสียงฝนก็เหมือนแผ่วลง เธอรู้สึกได้ถึงความตึงเครียดที่ลอยอยู่ในอากาศ มันหนาแน่นจนแทบสัมผัสได้ เขาค่อยๆถอนมือออกจากอกของเธอ แต่สายตายังไม่เคยละ ดวงตาคู่นั้นสะท้อนแสงไฟสั่นไหว เหมือนมีบางอย่างลึกกว่าความโกรธ ลึกกว่าความรัก เธอขยับตัวเล็กน้อย เสียงผ้าขยับเสียดสีกับโต๊ะไม้ ดังชัดเกินไปในความเงียบ เขาขมวดคิ้วเล็กน้อย เหมือนจับสัญญาณบางอย่างได้ เธอรู้สึกว่าทุกการเคลื่อนไหวของตัวเองถูกจับตามอง แม้แต่ลมหายใจ เขาขยับไปด้านข้างเล็กน้อย เปิดพื้นที่เพียงนิดเดียว แต่ไม่ใช่เพื่อให้หนี มันเหมือนการให้โอกาส โอกาสที่แฝงด้วยกับดัก เธอสูดลมหายใจลึก อากาศเย็นไหลเข้าปอด แต่ไม่ช่วยให้ใจสงบ เขาเริ่มเดินช้าๆ รองเท้าหนังกระทบพื้นเป็นจังหวะสม่ำเสมอ แต่ละก้าวเหมือนนับถอยหลัง เธอหมุนตัวตามเขาอย่างระแวดระวัง ไม่กล้าละสายตา เขาหยุดยืนตรงหน้าหน้าต่าง ม่านบางพลิ้วไหวตามแรงลมจากพายุด้านนอก แสงฟ้าแลบสะท้อนบนกระจกทำให้เงาของเขาดูบิดเบี้ยวชั่วขณะ เขาหันกลับมาช้าๆ สีหน้าสงบนิ่ง สงบจนเธอหวาดกลัว เขาพูดขึ้น เสียงต่ำและชัด ทุกคำเหมือนกรีดเข้าไปในความคิดของเธอ เธอรู้สึกถึงแรงกดดันที่เพิ่มขึ้น เหมือนถูกบีบให้จนมุม เขาก้าวเข้ามาอีกครั้ง แต่คราวนี้ช้ากว่าเดิม เหมือนจงใจให้เธอรับรู้ทุกวินาที เธอรู้สึกถึงกลิ่นฝนที่ติดมากับเสื้อเขา ผสมกับกลิ่นน้ำหอมเดิม กลิ่นนั้นทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะ เขาหยุดห่างจากเธอเพียงเอื้อมมือ ใกล้พอที่จะสัมผัส ใกล้พอที่จะทำลาย เขายกมือขึ้นอีกครั้ง แต่ไม่แตะ เพียงค้างไว้กลางอากาศ ราวกับรอการตัดสินใจ เธอรู้สึกถึงแรงสั่นในหัวเข่า ต้องเกร็งร่างกายไว้ไม่ให้ทรุด สายตาของเขาอ่อนลงเล็กน้อย อ่อนลงอย่างอันตราย มันทำให้เธอสับสน ความกลัวเริ่มปะปนกับความรู้สึกอื่นที่ไม่ควรเกิด เขาเอ่ยประโยคหนึ่ง ช้า หนัก และจริงจัง ประโยคนั้นทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นอีก เหมือนเขากำลังเปิดไพ่ใบหนึ่ง ไพ่ที่เธอไม่พร้อมจะเห็น เธอเม้มริมฝีปากแน่น ปลายลิ้นชา ความคิดตีกันยุ่งเหยิง คำโกหกที่เตรียมไว้ดูไร้น้ำหนักในตอนนี้ เขาโน้มตัวเข้ามาใกล้อีกครั้ง คราวนี้เธอไม่ถอย ไม่ใช่เพราะความกล้า แต่เพราะร่างกายไม่ตอบสนอง เธอได้ยินเสียงหัวใจของเขา หรืออาจเป็นของเธอ มันดังใกล้เกินไป เขาก้มลงเล็กน้อย สายตาอยู่ระดับเดียวกับเธอ ไม่มีที่ให้หลบ ไม่มีที่ให้ซ่อน เขาหยุดนิ่ง ปล่อยให้ความเงียบทำหน้าที่ของมัน ความเงียบนั้นค่อยๆกัดกินความมั่นคงของเธอ ความลับในใจเริ่มสั่นคลอน เหมือนกำแพงที่มีรอยร้าว และในช่วงเวลานั้น เธอเริ่มเข้าใจอย่างชัดเจน ว่าความอันตรายที่สุด ไม่ใช่การที่เขารู้ความจริง แต่คือการที่เธอเอง เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่า ถ้าความจริงถูกเปิดเผย หัวใจของใครกันแน่ ที่จะพังลงก่อน เธอเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย สายตาของเขาอยู่ใกล้จนเธอเห็นเงาสะท้อนของตัวเองในนั้น ภาพของผู้หญิงที่กำลังสั่นไหว ไม่ใช่สายลับ ไม่ใช่นักแสดง แต่เป็นคนที่กำลังหลงทาง ลมหายใจของเขาสม่ำเสมอ สงบนิ่งอย่างคนที่ควบคุมอารมณ์ได้ดีเกินไป มันทำให้เธอกลัวมากขึ้น เขายืนนิ่ง ปล่อยให้ความกดดันทำหน้าที่แทนคำพูด ทุกวินาทีผ่านไปช้าอย่างทรมาน เสียงฝนยังคงซัดกระหน่ำกระจก เหมือนพยายามบุกเข้ามาในห้อง เธอรับรู้ถึงความเย็นที่ไหลจากปลายเท้าขึ้นมา ร่างกายเริ่มชา แต่ประสาทสัมผัสกลับคมชัดผิดปกติ เธอได้ยินเสียงผ้าของเขาขยับ เสียงลมหายใจของตัวเอง เสียงหัวใจที่เต้นแรงจนเจ็บ เขาขยับมือ ช้า มั่นคง และแน่ใจ นิ้วของเขาแตะเส้นผมเธอ ปัดปอยผมที่หลุดลุ่ยออกจากใบหน้า การกระทำที่อ่อนโยนเกินกว่าจะเป็นของคนอันตราย และนั่นยิ่งทำให้เธอไม่อาจคาดเดา ผิวหนังบริเวณที่เขาแตะเหมือนร้อนวาบ ความรู้สึกนั้นแล่นไปทั่วร่าง เธอพยายามไม่แสดงออก แต่ลมหายใจที่สะดุดเล็กน้อยกลับทรยศ เขาสังเกตเห็น สายตาของเขาหรี่ลง เหมือนคนที่พบคำตอบบางอย่าง เขาเอียงศีรษะ พินิจเธอราวกับปริศนาที่กำลังแตกออกทีละชิ้น เธออยากพูด อยากโกหกอีกครั้ง อยากทำให้ทุกอย่างกลับไปอยู่ในบทเดิม แต่คำพูดติดอยู่ในอก หนัก อึดอัด และเจ็บ เขาขยับเข้ามาใกล้ ใกล้จนหน้าผากแทบแตะกัน เธอเห็นรอยแผลจางๆใกล้ขมับของเขา รอยแผลที่ไม่เคยอยู่ในข้อมูลภารกิจ หัวใจเธอเต้นแรงขึ้น ความคิดเริ่มสับสน เขาไม่ใช่แค่เป้าหมาย ไม่ใช่แค่ตัวร้ายในรายงาน เขาเป็นคนจริง มีอดีต มีบาดแผล และมีความรู้สึก เขาหลับตาลงชั่วขณะ เหมือนกำลังตัดสินใจ เมื่อลืมตาขึ้น สายตานั้นเปลี่ยนไป มันหนักแน่น เด็ดขาด และแน่วแน่ มือของเขาเลื่อนไปจับมือเธอ ไม่รุนแรง แต่ไม่เปิดโอกาสให้ปฏิเสธ ความอบอุ่นจากฝ่ามือเขาซึมเข้ามาทำให้ความเย็นในร่างกายเธอหายไปชั่วขณะ เธอรู้สึกถึงแรงบีบเล็กน้อย เหมือนคำสัญญาที่ไม่ต้องใช้คำพูด เธอกลืนน้ำลาย ความจริงลอยขึ้นมาที่ริมฝีปาก แต่สิ่งที่ออกมากลับเป็นเพียงลมหายใจสั่นๆ เขาขยับมือขึ้น ปลายนิ้วแตะชีพจรของเธอ หัวใจเต้นแรงจนไม่อาจซ่อน เขารับรู้ และรับมันอย่างเงียบงัน แสงฟ้าแลบสว่างวับนอกหน้าต่าง ฉายเงาทั้งสองบนผนัง เงาที่ทับซ้อน แยกไม่ออกว่าใครกำลังควบคุมใคร เธอรู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่บนเส้นบางๆ เส้นที่แบ่งระหว่างหน้าที่กับความรู้สึก ระหว่างคำสั่งกับหัวใจ และทุกวินาทีที่เขายืนอยู่ตรงหน้า เส้นนั้นกำลังเลือนหาย ช้าๆ อย่างไม่อาจหยุดยั้ง ความเงียบยังไม่แตกสลาย มันยืดเยื้อ กดดัน และบีบรัด เธอรู้สึกเหมือนกำลังจมลงในห้วงอากาศที่มองไม่เห็น มือของเขายังคงจับมือเธอไว้ ไม่แน่นขึ้น ไม่คลายลง ราวกับกำลังรอให้เธอยอมรับบางอย่าง สายตาของเขาเลื่อนไปที่ริมฝีปากของเธอ เพียงชั่ววินาที แต่เพียงพอที่จะทำให้หัวใจเธอสะดุด เธอขยับนิ้วเล็กน้อย การเคลื่อนไหวเล็กมาก แต่เขารับรู้ทันที แรงบีบจากมือเขาเพิ่มขึ้นเพียงนิดเดียว เป็นสัญญาณเตือน ไม่ใช่การข่มขู่ แต่เป็นการย้ำเตือนว่าเขายังอยู่ ใกล้เกินไป เธอสูดลมหายใจเข้าลึก กลิ่นฝน กลิ่นไม้ และกลิ่นของเขา ผสมกันจนแยกไม่ออก ความคิดในหัวเริ่มพร่าเลือน คำสั่งที่เคยชัดเจนเริ่มสั่นคลอน ภาพรายงาน ชื่อรหัส ข้อมูลเป้าหมาย ทั้งหมดดูห่างไกลอย่างไม่น่าเชื่อ เขาขยับตัวเล็กน้อย แสงไฟสะท้อนดวงตาของเขา ดวงตาที่ไม่ได้เต็มไปด้วยความโกรธ แต่เต็มไปด้วยความตั้งใจบางอย่าง บางอย่างที่ทำให้เธอใจสั่น เขายกมืออีกข้างขึ้น ปลายนิ้วแตะกรอบหน้าเธอเบาๆ การสัมผัสนั้นทำให้เธอแข็งค้าง ไม่ใช่เพราะความกลัวเพียงอย่างเดียว แต่เพราะร่างกายไม่อาจปฏิเสธ ผิวหนังบริเวณนั้นร้อนวูบ เหมือนถูกปลุกให้ตื่น เธอหลับตาลงโดยไม่ตั้งใจ วินาทีนั้นความมืดเข้าครอบงำ เสียงฝน เสียงลมหายใจ เสียงหัวใจ ดังชัดขึ้นในความมืด เขาหยุดมือ ไม่ขยับต่อ เหมือนกำลังทดสอบ เธอลืมตาขึ้นช้าๆ พบว่าเขากำลังมองเธออย่างตั้งใจ ราวกับรอการตอบสนอง รอให้เธอถอย หรือรอให้เธออยู่ ความลังเลฉีกหัวใจเธอออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งร้องเตือนให้หนี อีกส่วนหนึ่งกลับยืนอยู่กับที่ เขาเอ่ยคำพูดเบาๆ คำพูดนั้นไม่ดัง แต่หนัก หนักจนเธอรู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้าสั่นไหว มันไม่ใช่คำสารภาพ ไม่ใช่คำขู่ แต่มันคือการเปิดเผย บางสิ่งที่เขาเก็บซ่อนไว้ เธอรับรู้ได้ทันที ว่าคำพูดนั้นจริง จริงเกินกว่าจะเป็นบทละคร ดวงตาของเขาไม่หลบ ไม่สั่น ไม่โกหก เธอรู้สึกถึงแรงกระแทกในอก เหมือนบางอย่างแตกออก กำแพงที่เธอสร้างไว้เพื่อป้องกันตัวเอง เริ่มร้าว เธอพยายามพูด พยายามดึงตัวเองกลับมา แต่เสียงไม่ออก เขาไม่เร่ง ไม่กดดัน เพียงยืนอยู่ตรงนั้น ใกล้ นิ่ง และมั่นคง เหมือนรู้ว่าเธอไม่มีทางเลือกมากนัก เขาค่อยๆลดมือลง แต่ไม่ได้ถอย ระยะห่างยังคงอันตราย เธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกล้อม ไม่ใช่ด้วยกำแพง แต่ด้วยความรู้สึก ความจริงที่กำลังจะหลุดออกมา มันหนักเกินกว่าจะเก็บไว้คนเดียว เธอกลืนน้ำลายอีกครั้ง ลำคอเจ็บ มือเย็น หัวใจเต้นแรงไม่หยุด เขามองเธอราวกับรู้ทุกอย่าง แม้ในสิ่งที่เธอยังไม่กล้าคิด และในช่วงเวลานั้นเอง เธอเริ่มเข้าใจอย่างช้าๆ ว่าภารกิจนี้ ไม่ได้แค่เปลี่ยนชะตาของเขา แต่มันกำลังเขียนชะตาของเธอขึ้นใหม่ ทีละลมหายใจ ทีละการตัดสินใจ โดยที่เธอไม่อาจควบคุมได้อีกต่อไป เธอยืนนิ่ง ร่างกายเหมือนถูกตรึงไว้ด้วยสายตาของเขา ความเงียบกลับมาอีกครั้ง หนากว่าเดิม หนักกว่าเดิม เหมือนอากาศในห้องกำลังหายไปทีละน้อย เขาขยับตัวเพียงเล็กน้อย เสียงรองเท้ากระทบพื้นเบามาก แต่เธอได้ยินชัดเจน ทุกประสาทสัมผัสของเธอตื่นตัว เหมือนรอคอยบางสิ่งที่ไม่อยากให้เกิด เขาหยุดตรงหน้าเธออีกครั้ง ระยะห่างใกล้จนเธอไม่อาจหลบสายตา แสงไฟอำพันสะท้อนบนโหนกแก้มของเขา ทำให้สีหน้าดูอ่อนโยนอย่างหลอกลวง เธอรู้สึกถึงแรงกดดันที่ไม่มีเสียง เหมือนคำถามที่ยังไม่ได้เอ่ย เขายกมือขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ช้ากว่าเดิมมาก เหมือนให้เธอมีเวลาเตรียมใจ ปลายนิ้วของเขาแตะที่ข้อมือเธอ ตรงตำแหน่งที่ชีพจรเต้นแรง เธอสะดุ้งเล็กน้อย แต่ไม่ดึงมือกลับ การไม่ขัดขืนนั้นทำให้เธอใจหาย เขารับรู้ทันที สายตาของเขาเปลี่ยน ไม่ใช่ความพอใจ แต่เป็นความแน่ใจ เขาเลื่อนนิ้วไปตามเส้นเลือดใต้ผิวหนัง สัมผัสนั้นทำให้เธอขนลุก ไม่ใช่เพราะความกลัวอย่างเดียว แต่เพราะความใกล้ชิดที่ไม่ควรเกิด เธอพยายามตั้งสติ ทบทวนภารกิจในหัว จุดประสงค์ แผนการ ทางหนี แต่ทุกอย่างเลือนลาง เหมือนภาพที่ถูกน้ำฝนลบออก เขาก้มลงเล็กน้อย เสียงของเขาอยู่ใกล้เกินไป ใกล้จนสั่นสะเทือนในอกเธอ เขาพูดอะไรบางอย่าง คำพูดนั้นไม่ดัง แต่แฝงด้วยความหมายลึก มันทำให้ลมหายใจของเธอสะดุด เหมือนถูกเปิดโปง เธอรู้สึกถึงความร้อนที่ใบหน้า มือเย็น หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เขาเงยหน้าขึ้นมองเธออีกครั้ง ดวงตาคมคู่นั้นนิ่ง ไม่มีความลังเล เหมือนคนที่ตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ปล่อย เธอเริ่มรู้สึกถึงอันตรายที่แท้จริง ไม่ใช่อันตรายต่อร่างกาย แต่ต่อหัวใจ เขาค่อยๆขยับเข้ามาอีกก้าว ระยะห่างหายไป เธอได้ยินเสียงลมหายใจของเขาชัดเจน ทุกจังหวะเหมือนตอกย้ำการมีอยู่ มือของเขาวางลงบนเอวเธอ เบา มั่นคง และไม่เปิดโอกาสให้ปฏิเสธ ร่างกายของเธอแข็งค้าง สมองสั่งให้ถอย แต่ขาไม่ขยับ เขาโน้มตัวลงเล็กน้อย หน้าผากเกือบแตะกัน เธอรับรู้ถึงความตั้งใจในท่าทางนั้น ไม่ใช่ความเร่งรีบ แต่เป็นการครอบครองอย่างช้าๆ เธอหลับตาลงโดยไม่รู้ตัว เหมือนร่างกายเลือกแทนจิตใจ เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง โลกทั้งใบดูแคบลง เหลือเพียงเขา เพียงสายตา เพียงลมหายใจ เธอเริ่มเข้าใจอย่างเจ็บปวด ว่าความลับที่เธอปิดบังไว้ ไม่ได้แค่ทำให้เขาหลงรักจนคลั่ง แต่มันกำลังดึงเธอให้จมลงไปพร้อมกัน ช้าช้า ลึกขึ้น และยากเกินกว่าจะถอนตัวออกมาได้อีก เธอสูดลมหายใจเข้าลึก ความกลัวค่อยๆคลายลง แทนที่ด้วยความชัดเจนที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง เธอเงยหน้าขึ้นสบตาเขา สายตาที่ไม่หลบ ไม่ซ่อน ไม่เสแสร้ง เสียงฝนด้านนอกเริ่มเบาลง เหมือนพายุได้ผ่านพ้นจุดรุนแรงที่สุด เธอพูดความจริงออกมา ทีละคำ ชัดเจน และหนักแน่น ไม่มีบทบาท ไม่มีการแสดง ไม่มีคำโกหกหลงเหลือ ห้องทั้งห้องเงียบงัน เขานิ่งไป สายตาของเขาสั่นไหวเพียงชั่วครู่ เหมือนโลกที่เขาเชื่อกำลังเปลี่ยนรูปทรง ลมหายใจของเขาลึกขึ้น มือที่เคยยึดไว้ค่อยๆคคลาย ไม่ใช่เพราะอ่อนแรง แต่เพราะยอมรับ แววตาของเขาไม่ได้เต็มไปด้วยความโกรธ แต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่แท้จริง ความเจ็บปวดของคนที่รักโดยไม่เหลือที่ว่างให้สงสัย เขาหันหน้าไปมองหน้าต่าง หยดน้ำฝนไหลช้าๆบนกระจก เหมือนเวลาที่กำลังเคลื่อนต่อไป เมื่อเขาหันกลับมา สีหน้าของเขาสงบนิ่ง ไม่คลั่ง ไม่กักขัง ไม่บังคับ เขาพูดเพียงประโยคเดียว ประโยคที่ปล่อยเธอเป็นอิสระ หัวใจของเธอสั่นไหว ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะโล่งใจ เธอก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว ครั้งนี้ไม่มีมือใดรั้งไว้ ไม่มีสายตาใดผูกมัด มีเพียงความทรงจำที่หนักแน่น และความรู้สึกที่ไม่ถูกหลอกอีกต่อไป เธอหันหลังเดินออกไป ประตูเปิดออกช้าๆ อากาศเย็นจากด้านนอกโอบล้อมร่างเธอ เมื่อประตูปิดลง ทั้งสองต่างยืนอยู่คนละฝั่งของความจริง ความรักที่เริ่มจากคำโกหก จบลงด้วยความซื่อตรง ไม่ใช่จุดจบที่สมบูรณ์แบบ แต่เป็นจุดจบที่จริง และในความเงียบหลังพายุ ทั้งเขาและเธอ ต่างได้เรียนรู้ว่า ความรักที่แท้จริง ไม่ต้องการการหลอกลวง และไม่ต้องการการครอบครอง ต้องการเพียงความกล้าที่จะยอมรับ และปล่อยให้กันและกันเป็นอิสระ